อยากยิงคนค่ะอยากใส่เดี่ยว อยากใส่เดี่ยว
พี่บัวไปยิงตรงเอ้ย เฮ้
มันขึ้นแดงๆแถวนี้นะคะ พี่ไงคน
อ้าวสวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะ ฟันแฟมแกงนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะ
แฟนแกงนะคะ
เราก็จะมาเล่น Free Fire กัน
เล่น Free Fire Holiday
คดีเด็ดอะไรไม่มี Free Fire ค่ะ เฉยๆ
ค่ะ
เราจะมาเล่นเกม Free Fire นะคะทุกคน ซึ่ง Free Fire เนี้ยเราจะมาเล่นในโหมด Squad นะคะ ก็คือโหมดที่เขาเล่นกันเป็นทีมค่ะทุกคน เราก็ไปเลือกกันเลยสตาร์ท
โอเค start
เริ่มตอนนี้ก็เริ่ม matching กันแล้วนะทุกคน ขออย่าให้เจอคนโปรๆเลยแบบคนแบบกากๆเจอ bot อย่างเงี้ยได้ไหม
ขอเจอบอทก็ได้เนาะ
อืม
ขอเจอบอท
อยากชนะทุกคน อันนี้คือรอบแรกในปีนี้เลยที่บัวเล่น Free Fire เพราะว่าพี่บัวไม่เล่น Free Fire มาหลายปีแล้ว
หนูเล่นหนูเคยเล่น Free Fire หลายครั้งเลยหลายครั้งแต่ไม่เคยแต่ไม่ค่อยเล่น
ปิดเสียงปิดเสียง บอกเสียงหน่อยนะคะได้ไหม
Free Fire แล้ว
ใช่
เริ่มเล่น Free Fire
ตอนนี้คือพี่บัวเลิกเล่นแล้ว เฮ้ยนั่นมันคือใครอ่ะ
หนูมีปืนนะพี่หนูมีปืน
มีชื่อใครบ้างอะอยากรู้ อะไรอะคนนั้น
ยิง
สเมียง
ไปยิง
อ่านไม่ออกนะคะทุกคน
ไปยิงพี่บัว
ยิงไปเลย
ยิงเลยพี่นั่นพี่บัว
ยิงไปเลย
นั่นพี่บัว
ใช่
โอเค
พี่ว่าเป็นชุดไม่มี skin นะคะ เป็นสายฟรีไม่เติมเกม สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
โอเค พี่บัวเดี๋ยวพี่บัวอยู่ตรงไหน แล้วเดี๋ยวพี่บัวอยู่ตรงไหน
อันนี้คือว่าเล่นเกม Free Fire แบบกากๆนะคะทุกคน อย่าด่ากันเนาะ อืม
ก็พี่บัวก็ตามหนูมาก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามีเสียง
ยังไงก็กากเหมือนกัน
ถ้าหนูไม่เคยกะเพราะหนูถนัดเล่นใน iPad
โอเค
เดี๋ยวนะพี่บัว พี่บัว พี่บัว
อะไร
พี่บัวไปนู่นนะ
อะไร
พี่บัวไปตรงนู้นเหรอ อีสีม่วงคือพี่บัว
ไม่เพราะเราก็ทีมเดียวกันนี่
สีม่วงพี่บัวคะ
ไม่ใช่ค่ะพี่บัวอยู่นี่บัวอยู่กับอีไหม
อ๋อโอเคเห็นมีคน
โอ
ไปตรง้ นู้นเลย
มั่วไหมมั่ว
เห็นมีคนไปตรงนู้นเลย
โอ้ไหมมั่ว
ไม่เห็นมีคนไปตรงนู้น
เนี่ย let's go
ลง
ลงมาเลย
โคตรช้ามาก
ก็เพราะว่ายังไม่ได้เล่นความเร็วไง
เล่นยังไงหนูไม่รู้อะ
โอ้ยยังไม่รู้เลย
หนูรู้วิธีเล่นหนูไม่เคยหนูไม่ หนูไม่อยากเล่นความเร็วแค่นั้น ไอ มันมีคนแย่งบ้านนะ
เฮ้ย ใครแย่งบ้าน
ทีมเรานี่แหละมันแย่งบ้านนะ
ก็แบ่งๆให้เขาไป
ก็หนูจะนั้น
เฮ้ยนี่ไงพวกเราก็ได้ปืนแล้วครับทุกคน
หนูยังไม่ได้ปืนเลย
โอ้ my gosh
บ้านคนนั่นเขาแย่งอ่ะ
เฮ้ย จริงเหรอโอเคเดี๋ยวพี่บัวไปแย่งด้วย
เมื่อกี้เขาแย่งเมื่อกี้เขาแย่งนี่ไงได้แล้ว
เดี๋ยวพี่บัวไปแย่งด้วย
มีด
เฮ้ยนี่ไงนะคะเราก็ได้เรียบร้อยแล้วอุ้ยอันนี้ก็ดีอ่ะ
พี่บัว หนูมีที่กั้นนะ
แป๊บนึง จริงเหรอ
ใช่หนูมีกั้นนี้
พี่บัวไม่รู้แล้วว่าปืนไหนมันดีปืนมันไม่ดีอ่ะพี่บัวเล่นๆไปงั้นอะ
อ๋อ ปืนนี้ค่ะปืนที่มันมีสองกระบอกสอง ที่มันสองรูค่ะ พี่บัวอยู่บ้านอยู่บ้านไหนอะนั่นไงพี่บัวหนูเห็นพี่บัว
เฮ้ย my gosh แดแดแด ยิงย
หนูช่วย
ิ
พี่บัวมาหลบที่ที่กันที่กันพี่บัว
งเน่เน่ ตายแล้วค่ะพี่บัวยิงได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะไหม
พี่บัวขอปืนนะ
ไม่ได้ค่ะพี่ยิงได้ตัวหนึ่งแล้วค่ะไหม
หนูไม่มีปืน
ไปหาที่บ้านค่ะ
ขอบา
ไหมอะมีปืนแต่ไหมกดได้เป็นเนี่ยปืน
ดูดูกดกดยังไงหนู แล้วเมื่อกี้หนูไม่ได้เอาปืนให้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
วายวาย
โอเค
เห็นไหมบอกเลยว่าเทพเทพตรงไหนยิงบอทโอเค
อุ้ยปืนนี้มันดีมันลิงรัวรัว มันยิงรัวรัวปืนเนี่ย
ปืนกับทุกอันมันก็ยิงรัวๆไม่ใช่หรอไหม
ปืนบางอันมันไม่ยิงรัวรัวค่ะ
แต่ปืนกับทุกอันมันก็ยิงรัวๆนี่ไหม
ปืนบางอัน
โอเค
ปืนบางอันค่ะ
เฮ้ยเห็ด กินเห็ด
พี่วัวกินพี่วัวต้องกินเห็ดนะเพื่อให้ฟื้นฟู
กินอยู่กินอยู่
โอเคพี่วัวกินหรือเก็บอ่ะ
เฮ้ ยฝั่งนั้นฝั่งนั้นมี
พี่วัวกินหรือเก็บ
ใช่ใช่กินค่ะกิน
หนูช่วยหนูช่วยหนูช่วยมันอยู่ไหนคะ
พี่ว่าเห็นว่ามันอยู่แถวนี้
นั่นเหรออ๋อไม่ใช่เพื่อนเรา
ไม่ไม่คือมันขึ้นแดงไง
พี่วัว
ขึ้นแดงเนี่ยคือเป็นเอ่อคนมาใช่ป่ะหรือว่าอะไร
คุณแดงคือคนมาได้ไง
Oh my gosh Oh my gosh Oh my
หนูตายแล้ว
เก่งมากใช่ไหม
เดี๋ยวนะปืนหนูปืนหนูเต็ม
เก็บของก่อนแล้วเก็บของก่อน
พี่บัวหนูมียา
I don't need ยา
พี่บัวเอายาไหม
I don't need it พี่ว่ามีเยอะแล้ว เฮ้ย
ที่จริง
โอเคไป
พี่บัวรอด้วยสิ
เฮ้ยพวกเราเข้าวงกันดีกว่าไปตรงนี้
ตรงไหน โอเค
ตามเส้นที่วัวปักหมุดไว้
โอเคได้ หนูจะวิ่ง
ตอนนี้นะคะพวกเราเข้าวงกันเลย
โอเคไปไป
กดวิ่งตรงนี้โอเค let's go
เข้าวงเหรอ
ใช่
โอเค
เพราะถ้าเราไม่เข้าวงมันก็จะเป็นหมอกเป็นหมอกพวกเราก็จะ <coughs>
ก็เนี่ยวง
นั่นไม่ใช่วง
แล้วทำไมถึงเราไม่ตาย
ก็ยังไม่ได้เข้าเมื่อยังเพราะเพราะหมอกมันยังไม่มาที
โอเค สิบห้า
โอเคมาพวกเรา
พี่วัวไม่เคยรอหนูเลย
นี่มันก็วิ่งอยู่นี่
ก็หนูวิ่งอยู่เรียกพี่วัวนำไปแล้วอะ
นี่มันก็รอ
โอเค อ่าทุกคนเสียงนั่น โค เพื่อนยิงทำไมเพื่อน
ตรงนี้นะคะ safe zone is now checking อุตส่าห์เรียนติดมาสำเนียงทุเรศมากมาไป
อืม
พี่บัวขอขึ้นหอไอเฟล
หอเอเฟล
หอไอเฟลหอไอเฟล
หอเอเฟลเดี๋ยวนะใครอ่ะ พี่วายอยู่ตรงไหน
อยู่อยู่ที่
ชี้นะเออ
อยู่ที่แบบมองไม่เห็นหรอก อยู่ที่ที่ เฮ้ย เมื่อกี้มีคนยิงใช่ไหม
ใช่
พี่ว่าอยากยิงบ้างอ่ะ
ขอยิงไง
อ้อเจ็บ
ขอยิงไง
เมื่อกี้คิดสั้น
เขาอยากเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าเห็นเขายิงรัวๆเพื่อให้มีสัญญาณ
เปล่าอย่าเลยไหมเขายิงไม่โดนไง เขาแค่ยิงไม่โดนเฉยๆนะคะทุกคน
เขาแค่ยิงคนอื่นเปล่า
เขาแค่ยิงเขาเดี๋ยวพอยิงคนอื่นเสร็จเขาก็จะยิงเยใหม่ด้วยไง
โอเคเดี๋ยวขอเอาชุดเกราะ โอเค
มาไปอุ้ยติดกลัว อยากยิงคนจังเลยอยากใส่เดียว
เราก็เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนยิงแล้วก็เราก็หาพื้น
เฮ้ย
มีเครื่องบิน
ไอ้ดับ
airdrop แล้วไปเอา airdrop กัน
ไปตรงนั้น
ตรงนั้น
let's go
หนูนำ
วิ่งไปเลยค่ะ run boy run เฮ้ย คนอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ทุกคน
จึงเดี๋ยวช่วย
แต่ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วไม่สนค่ะเราจะไปเอาไอ้ดับ
airdrop อยู่ไหนนั่นเหรออยู่ข้างๆตรงนั้นเลย
อยู่ไหนวะ
ก็อยู่ตรงนั้นไงอยู่ตรงที่เรากำลังจะไปเลย
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้หนูเห็นมันอยู่ตรงมาตรงนั้น
ไหนวะ ดู airdrop ไงวะ เฮ้ย แต่ไม่รู้ ไม่รู้พี่บัวไม่สน airdrop แล้วพี่สนคนก่อน อยากยิงคนค่ะอยากใส่เดียว อยากใส่เดียว
พี่บัวไปยิงตรงเอ้ย เฮ้
มันขึ้นแดงๆแถวนี้นะคะ พี่ได้ไงคน
อ่า
ซูมซูม โอ้ยใครแย่งยิงเนี่ย
หนูแย่หนูยิงเอง
นี่มาแย่งอ่ะ
ก็หนูเห็นก่อนนะ
มา
นะโอเคไป
เฮ้ยไม่นะเพื่อนเราตายแล้ว
เพื่อนเราตายเหรอ
กำลัง
เออเพื่อนเราตายเฮ้ยเฮ้ยคนมันอยู่ข้างในตรงนั้น ยิงรถให้พังเลย
ทำไมยิงไม่โดนวะ
นี่ไม่ใช่รถนั่นอ่ะ เฮ้
ทำไมยิงไม่โดนวะ
อันลับ
คนทำไมโบยิงไม่โดนนะ
ทุกคนไม่
อ๋อ
ไม่พี่บัวช่วยหน่อยพี่บัวช่วยหน่อยพี่บัวเอะ
อ๋อ นี่มันเป็นรถ โทษทีพี่บัวนึกว่ามันคืออะไรพี่บัวนึกว่ามันคือคนที่ไหนได้มันคือรถแล้วพี่บัวก็ยิงรถอยู่พี่บัวนึกว่ามันคือคนโอ้ my god เขาขี่รถ
พี่บัวหนูตายแล้วนะนั่นน่ะพี่บัวเอาปืนจากหนูเลยปืนหนูรัวมาก
เออ เออเออไอ้ปล่อยให้ฉันยิงก่อนเด้
เพื่อนเพื่อนเราตายไปหมดแล้วใช่ไหม เพื่อนพี่บัว เราตายไปหมดใช่ไหม อืม ออก เราได้แค่เราฆ่าได้แค่สิบคนเอง
เล่น ไม่ใช่มั่ว
นั่นคืออะไร
คนบอกว่า top สิบไม่ใช่ค่าได้แค่สิบ top สิบ
ท็อปสิบคืออะไร
ก็คืออยู่อันดับสิบพี่บัวฆ่าได้แค่หนึ่ง ยิมแม่ฆ่าได้แค่หนึ่งเหมือนกัน
สอง
หนึ่ง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ฆ่าได้แค่หนึ่งคน
หนึ่งกับหนึ่งอะ
ไม่หนึ่งเฉยๆคิวหนึ่ง assassin และอันนี้คือ
แล้ว แล้ว
assassin ก็คือช่วยเพื่อนหนึ่ง
อ๋อ ช่วยเพื่อนยังไงไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ช่วยเพื่อนแต่หมายเหมือนช่วยคิวเหมือนช่วยฆ่า
อ๋อ
หนึ่งคน get ไหม
โอเค
บอกเลยนะคะทุกคนว่าพวกเราเนี่ยต้องไปฝึก skill กันไหมนะคะทุกคน
ใช่
พวกเรากากมากเลยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่บัวนึกว่ามันคือคนที่ไหนได้บ้างตั้งนานว่าทำไมไม่ตายสักทีที่ไหนได้มันคือรถ อืมไม่ไรช่างมัน
หนูไม่ได้เริ่มเพราะหนูยิงไอ้รถดำเพราะไอ้รถดำมันมีคนอยู่
ใช่ใช่โอเคถ้าสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บัวด้วยนะคะ
ใครใครรู้วิธีการการทำ เอ่อการวิธีการคิวที่มันง่ายที่สุดให้ให้ ทุกคนในแมปที่มันเป็นศัตรูกับพวกเราให้มันตายก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวพี่บัวเดี๋ยวบัวเอ่อสรุปให้นะคะที่ใหม่จะพูดก็คือเพื่อนๆมีเทคนิคในการเล่นเกมนี้ให้โปรโปก็ช่วยมาคอมเมนต์กันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย